คนดูด้วยนะคะวันนี้ผมจะมาเปิดภัตตาคาร ร้านขายพิซซ่านั่นเองครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเลือกงานกันเลยดีกว่านะครับ เอาไปเชฟแล้วกัน เพราะส่วนตัวผม จะเป็นคนรอ ผมจะทำพิซซ่าหน้า
เยี่ยมเต้ย พี่จะไปไหน
อ้ายไปหาสาวที่อีสาน
แมวเปปเปอโรนี่
ที่พี่ไปอ่ะ
มาเราต้องทำหน้าเนยนะครับ
สัญญาของเขาแม่นบ่
แล้วโอ้โหโคตรเยอะคนอะ
เรื่องผักบุ้ง
มานะ
ใจผักบุ้งบ่แม่นสิ่งของ ที่จะโยนให้ไผก็ได้
พิซซ่าออเดอร์โคตรเยอะ
เต้ย
แต่คนไม่ค่อยทำ
เข้าใจผักบุ้ง
ฮึบ
อ้ายฮักผักบุ้งบ่แพ้เขา แต่ที่อ้ายแพ้เขา ก็เพราะผักบุ้งฮักเขาหลายกว่าอ้าย
ผักบุ้งก็รักพี่มากๆ แต่ ผักบุ้งรักพี่แบบพี่ชาย
อ้ายก็ดีใจ ที่ผักบุ้งยังฮักอ้าย อ้ายก็สัญญา อ้ายจะเป็นพี่ชายที่ดีตลอดไป
โอเคนะครับ ตอนนี้เราต้องทำพิซซ่าแล้ว เฮ้ยเอาใหม่
<laughs>
จึ๊บ
แต่ว่าบ่สู้ เยียวยา
โอเค เรารอนะครับ นอกจากแกจะส่งของได้แล้วแกยังมีประโยชน์มาก โอ๊ยโอ๊ยโอ้โห
ปลอดภัยนะพี่ชาย
ผมรู้แล้วผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าไงดี
ปีปีปีปั๊ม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 
ทุกคนดูดิเพื่อนผมยังขนาดยังเป็นวิญญาณยังไอเนี่ย
ขอโทษฉันขอโทษ
ผม เดี๋ยวเราขอแป๊บหนึ่งนะครับ เราต้องเตรียมไว้นี่ร้านพิซซ่านะครับ อย่ามานอน
ใครนอน เพื่อนนอนเหรอนายเพื่อนนอนเหรอ
ถามว่าตอนนี้เพื่อนผมไปไหนเพื่อนผมไปฟิตเนสนะครับ
เล่น map ไปนี่ map อะไรนะ Strongman Simulator ครับ
ตอนนี้ผมจะมาเป็นไอ้นี่แล้วเนี่ย เฮ้ย เป็นเชฟนี่ไม่ค่อยสะดวก
หายที่ลงคอ
พี่ลืมโทรศัพท์ ไม่เอาไปไม่ติดต่อได้พอดี
เดี๋ยวผมพาอะไรเนี่ยของขวัญเนาะ350เงิน บาทโอ้ไม่ ผมจะเป็นคนรับออเดอร์แล้วกันนะครับ จึ๊บนะครับ เอาพิซซ่าไปทิ้งก่อน ปึ๊บ ฮึบมานะครับ
พี่ เนี่ย น้องชายฝาแฝดของผัวฉัน คนที่
เอ้าแม่มันคลิกไม่ได้ทุกคน
เคยปล้นบ้านพี่อะ ตอนนั้นอะเรื่องมันเกิดเพราะว่าเราเพิ่งย้ายมาอยู่ ยังไม่มีใครรู้จักเราอะพี่
ไม่ว่าฉันจะไปอยู่ที่ไหน จนกระทั่งถูกจับได้ ระหว่างที่ฉันติดคุก เวรกรรมต่างๆที่ฉันเคยทำมันก็กลับมาทำร้ายฉันอยู่ตลอดเวลา ฉันก็สำนึกได้ว่าถ้าฉันออกไปเมื่อไหร่ ฉันจะมาขออโหสิกรรมกับคนที่ฉันก่อกรรมทำเข็ญเอาไว้ อโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะพี่
เนี่ยทุกคนเป็นเชฟค่อนข้างยากอะ่ะผม ก็สร้างห้องไม่ได้ด้วยค่ะ เนี่ยทุกคนดูดิ ทำไมทำมันค่อนข้างยากเนี่ยทุกคนดูดิ
ใครยิงวะตะเกีย
เอาออกไปนะครับต้องกดค้าง
ไปสัญญาอะไรกับใครไว้
ต้องไม่ได้แล้ว โอเคปะ ค่อนข้างยากอยู่โอเค เอาน้ำ
ได้ แต่บอกว่าถ้าได้เจี๊ยบมานะพี่ พี่
จะยอมแต่งงานด้วย
ฟังไม่ผิดเลย
ไป
ทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่เป็นผู้ชายอ่ะต้องรักษาสัญญาสิคำพูดอ่ะไม่เป็นคำพูดจะตบัดสัตว์ไม่ได้
เอา
หนูไม่ดีตรงไหนอ่ะ
อึ๊บ อืม
เฮ้ย อย่าเพิ่งไปสิ
ชุบนะครับนี่พิซซ่าผม ผมว่าผม เอาพิซซ่าทิ้งขยะ มานะพี่ มาอะไรจะมาอะไรเยอะขนาดนี้ อะไรโอเพน อ้าวซอมบี้ อุ้ย เฮ้ยได้เงินเดือนว่ะทุกคน
ไม่ว่าเส้นทางไหน Bridgestone ก็มี solution ให้
นี่
กับโปร 4G ได้อย่างฟรี
รถไฟไหม้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ